สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สู่คนเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับทิดเด่นคือเก่า อ่ามื้อนี้มาอยู่กับทิดเด่น ออกมาให้มาหน้าซื้อ อ่าปลากระป๋อง มาเซอร์ไพรส์น้องชาย กับบ่แม่นปลากระป๋องผู้ใดดอกพี่น้องเลย ปลากระป๋องบ่าวเตียงทอง อ่า มาให้กำลังใจบ่าวเตียงทองเนาะแต่ว่าทิดเด่นก็อ่าซื้ออุดหนุนคือเก่า ซื้อออกมาออกมาให้มาหน้ามันบ่มีแนวอยู่ในอยากกันนะพี่น้องเลยยามนี้ อ่า ทิดเด่นดีใจแฮงมื้อนี้เนาะ อ่าซื้อไล่ซื้อปลากระป๋องบ่าวเตียงมา อ่าออกมาให้มาหน้ามาฉลอง หนึ่งพัน หนึ่งพัน ผู้ติดตามพี่น้องมาเซอร์ไพรส์น้องชายอ่าน้องชาย ออกมาหน้าน้องชายได้นี่นะอ่าทิดเด่นก็เลยซื้อปลากระป๋องมาเซอร์ไพรส์เพิ่นอ่า ดีใจที่มี อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สู่หูสู่คนนั่นแหละเนาะที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทิดเด่นที่เอ่อเฮ็ดคลิป อ่าต่อๆไปก็ขอเป็นกำลังใจให้ทิดเด่นแน่เนาะอ่ามื้อนี้ทิดเด่นก็ดีใจ ก็เลยบ่ไปเวียก บ่ได้ไปเฮ็ดงานเลยมื้อนี้นะ อ่างานก็บ่ไปเฮ็ด เวียกงานนี่ถิ่มเลยอยู่ทางหลังเลยก็มือใหม่ก่อนเนาะมือหน้ามือรุ่นก่อนอ่ามื้อนี้ทิดเด่นก็ อ่าขอเวลาอยู่ว่าง พักผ่อนออกมาให้มาหน้า อ่าดีใจนะพี่น้องเลยตื้นตันตื้นตันนำมาอ่า ผู้ติดตามฮอด หนึ่งพัน คน หนึ่งพัน อ่า ซับสไครบ์ เนาะ ก็คือ บ่คิดบ่คิดว่าสิมีคนติดตามมาฮอด หนึ่งพัน นะพี่น้องเลยก็เลยอ่ามื้อนี้ ออกมาขอบบุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สู่หูสู่คนที่กดติดตามให้ทิดเด่นเนาะ อ่ามื้อนี้ทิดเด่นยังบ่ทันกินข้าวง่ายเด้แต่ว่า มาขอบบุญขอบคุณอ่า เอฟ ซี ก่อน อ่ามื้อนี้ก็ได้ปลากระป๋องบ่าวเตียงเพิ่นคือเก่าแหละมากินข้าวกินน้ำนำกันเนาะ เอาน้องชายมาผู้ดีมามามา ได้บ่ปลาน่ะ
บ่
โอ้ย เพิ่นไปหาปลามาเออมามามา
ถึงมือตึกป่า มีแต่ขี้ตมกินแล้ว
โอ้ยเอาเข้ามาโลดนะขี้ตมกะยามันดอกนะ ล่างแล้วบ่มือน่ะ
อืม
โอ้ย
เรื่องดำก็เลย
อ่ามามามา เอาเอา
โอ้อยากไปฉี่เลย
เออเป๊ปซี่ก็กินโลดเนี่ยซื้อมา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 ฝากได้นี่นะ
โอ้ เอา
อ่าซื้อมาฝาก
เอาน้ำก้อน
ฮู้แล้วบ่เบิ่งอยู่บ่ช่องน่ะ
ช่องยัง
ช่อง YouTube ข่อยน่ะ
บ่ได้
โอ้ยฮอด หนึ่งพัน คนนี่ได้ติดตามน่ะแม่นแล้วเนาะ
แม่นบ่ เอาว่าความจริงนี่
ความจริงอะไรนี่นะ
เปิดให้ค่อยเบิ่งว่า
หนึ่งพันคนผู้ติดตามพุ่นนะโอ้ย
ว้าเฮ้ย นี่
นี่เด้ หนึ่งพัน คนผู้ติดตามนี่เนาะ
อ๋อ
เบิ่งก่อนเด้อเบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวสิว่าหาว่าตัวเด้อ หนึ่งพันสองร้อยคนนี้นี่หนึ่งพันสองร้อย
อลีว่ะ
เอาอีหลีแหล้วเนาะ
อะไร
อันดีใจมื้อนี้นะซื้อปลากระป๋องบ่เตียงมาเลยแต่ว่าว่าจะเมา จักสี่ห้าปองเพิ่มอีกอยู่ได้แต่ห้าปอง อยากได้จักสิบปองนี่นะ
คือบ่ได้มันเป็นหยัง
มันเงินบ่พอ
เออ
<laughs> เงินบ่พอก็เลยได้แต่ห้าปองห้าปองก็พอแล้วพี่น้องเลยกินมื้อละปองสองปองแม่นกินไปโลดน้ำกะ
พยายามเป๊ปซี่ไว้ก่อน ว่าดีใจนำเด้อจ้าที่เด่นเด้อ
อ่า ขอบคุณครับผมโอ้ยเนาะ
โอ้บ่คิดบ่พันว่าส่องจะฮอด หนึ่งพันซับ
เนาะเอามาพี่น้องมากินข้าวกินข้าวกินน้ำกับที่เด่น
บ่ได้ฮู้เลยข้อยบ่ได้เบิ่ง
ปลากระป๋อง บ่าวเตียงทอง อ่ามาให้กำลังใจเพิ่นเนาะแต่ว่าอันที่เด่นก็กินเฮ็ดไปแล้วเฮ็ดคลิปนึงไปแล้วแล้วเฮ็ดกินเกี่ยวกับปลากระป๋องอะไรเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ อ่า ออกมาให้มาหน้าซื้อมาม่ามาต้ม มันก็บ่มีฟืนมีไฟนะบ่มีหม้อมีแหกพี่น้องเลย <coughs> ก็เลยซื้อปลากระป๋องมาให้แล้วเปิดฝาใส่จานกินเลยง่ายดี
ลงตึกปลาบ่ได้บ่
บ่ได้ปลาได้บ่
หึ ก็หลักไปเลย
ปลาคอบ่มี
หึ
น้ำมันแห้งหมดแล้วบ่ มื้อนี้เปลี่ยน เปลี่ยนบรรยากาศ ออกมา เซอร์ไพรส์น้องชาย เพิ่นบัดผู้ดีเพิ่นออกมาให้มาหน้า มาเบิ่งพวกเบิ่งสวนฮะ
เดี๋ยวมาเรื่อยเฮือนผมบ่
แม่นๆบ่เห็นก็เลยออก
บ่เห็นข่อยเฮือน ไผไผบอกจังอะ
ก็พอแล้ว
บ่ เอาเราอยู่เฮือนวะ
แม่นอยู่เฮือน อยู่เฮือนอยู่
ไปบ่ได้ไปเวียกเนาะมานอนนาข่อย
อืม
มันเย็นอยู่พี่เลยอยู่เฮือนมันร้อน
อากาศมันเย็นแม่นบ่
แม่น
แต่ว่า มื้อนี้มันผิดปกติเนาะปลากระป๋องเนาะมันมีห้าตัวมันเป็นหยังดอกมันน้อย <laughs> มันบ่แม่นหกตัวไม่พี่น้องห้าตัวแต่ว่าซื้อมาห้าป๋องห้ากระป๋องหมดเด้แต่ว่า
บ่อยู่ใจเองนะ
เอ่อบ่อิ่มก็อันเปิดไมค์เปิดไมค์ก็ได้
ซื้ออยู่ไสซื้อซื้อใช้ปากกระป๋อง
อยู่ร้านค้านั่นเนาะ
มันขาดบ่ไปบ่มีบ่
อืม มีมีมีหมดทั่วไป
อืมแจ่วจ้ำแล้ว
เอาไว้ในห้องห้อง
บ่มันข่อยสิจ้ำ
จำบ่มันแห้งเด้
แจ่วมะกอก
จำมันก็บ่
เกี่ยวข้าวเว้ย
คือเขาบ่ เอ้ยอยู่ไร่อยู่นาตึกปลามาปิ้งก็แล้วแล้วนี่ อยู่ไร่อยู่นานอนเฝ้าปลาซื่อบ่บ่มีปลาเนาะ
มือป่า นอนกลางเว้นกลางคืนนอน อยู่บ้านบ่ได้มันร้อน
ในตอนง่ายเนาะมันยามมื้อเช้าเฮา กินอ่าอยู่เรือนไผเรือนมันน่ะนะ แต่ยาม กินข้าวเที่ยงเฮาก็ไปหม้องทำงาน ก็กินข้าวอยู่หม้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานละ มันกินง่าย <coughs> บ่คืออัน เฮา เฮ็ดเวียกงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมีเมื่อยเนาะ เฮาต้องแล่นไปซื้อในอยู่ในอยากเนาะ มันร้อน แล้วก็เสียเวลาเวลา อันนี้ใครในเฮาซื้อมาปาไว้ แล้วก็ เฮ็ดงาน พักเที่ยงปึ๊บเปิดฝากินเลย
บ่
อืมเอานี่ก็ได้
ได้เด็กบ่
ก็ดีมกดีใจพ่อแม่พี่น้องเลยที่เด่นก็
ก็แล้ว ก็ท่านชับบ่แท้เนาะ
มี มีอันผู้ติดตาม อ่าหนึ่งพันคนติดตามเนาะ
อืม
ก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เด่นก็ บ่มีแนว มาให้แล้ว ก็ขอบบุญขอบคุณนั่นแหละเนาะ บ่ได้มีแนวให้แล้วอันคนติดตามก็ บ่ได้มีแนวมาฝากมาต้อนได้ดีใจสิเด้ดีใจสิได้จังมานี่นะท่านบ่ดีใจบ่มาเด้
มาแล้ว
อืม
พออยู่กับเจ้าเขา
อืม
มาแล้ว
มาแบบบ่ขออนุญาตเลยเนาะ
อืม
มาจับถ้วยจับบวง
อืม
เปิดฝากระป๋องกินเลยแม่นบ่ ตกใจอยู่วะ
ก็ใช่
อืม
ทีนี้กำลังอยากเข้า
อืมอยากเขา คันคันบ่ได้ปลากระป๋องบ่เตียงนี่เฮ็ดจังได๋มื้อนี้
ตึกปลาเลย
ฮะ
ตึกปลาจะมันได้อยู่แล้ว
ตึกปลาจะมันได้
อืม
โอ้ยตาย
ได้ได้ได้กระสอนกุ้งกิน
มีกุ้งอีก
มีอยู่กุ้งมีอยู่
<laughs> กุ้ง กุ้งมันสิแม่นอยู่บ่เนาะกุ้งเนาะ
กุ้งบะชิวมีอยู่เห็นปลาใหญ่เบียงมี
อืม กุ้งขี้ฝอยเนาะ
อืม มันกุ้งทะเลได้ประมาณ
แต่ว่า คือสิค่ำแน่เนาะเพื่อจะได้กินข้าวเนาะ
แม่น
เอาแหเอาแหนี่นะอันตึกป่ามันบ่ได้ดอกตึกกุ้งก็บ่ได้ดอก
ให้อยู่กุ้งเนาะ
ได้บ่
มันอยู่ในตม
อืม
แล้วเอาตึกแล้วเอาดึงกันมามันก็มีกุ้งอยู่
อืม
บ่แม่นแล้วคันทำบ่มีแฮเออคันทำบ่มีแยงแล้วเอาเอาแฮก็ได้ เวลาเขาวานลงแล้ว
เสียอย่างเดียว
เขากวาดกันมาแล้วกุ้งมันจะขึ้นมาแล้วไง
อืม
เอาเก็บเอา
ไม่มื้อหน้ามื้อหน้า
อืม
มื้อหน้า
น่าไปตึกกินแล้ว
มื้อหน้าก่อนมื้อนี้ กินปลากระป๋องอัน บ่าวเตียงเพิ่นไปก่อนมื้อนี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้กินปลากระป๋องบ่าวเตียงเพิ่นไปก่อนมื้อหน้าจังว่ากันอันแนวอื่นน่ะมื้อนี้ มันหาใส่บ่ได้เด้มันสิค่ำไปได้นี่ จักโมงละสองโมง
สองโมงบ่
บ่ายสองโมงกินข้าวง่ายว่าซั่น
อืม
เฮ้ยกินข้าวง่ายมันบ่เป็นลมเป็นแล้งพุ่นบ่
มันฮ้อนบ่อยากปานใดครับ
อากาศร้อนเนาะ
กินมันบ่ายๆ
เสียอย่างหนึ่งบ่บ่มีหมัก พริกนี่มีพริกแซ่บเลย
กินนะ กินไปเลยแซ่บเลย แกอีกคำอีกนะ
บ่แกะอีกมันกินบ่หมดมันหลายเด้
ตะไคร้
คิดว่าสิหมดอยู่บ่มื้อนั้นเฮาสองป่องบ่หมดเด้
เบิด มื้อน่ะมื้อน่ะมันหลายเด้มื้อหกโต มื้อนี้ห้าโต
มื้อนี้ห้าโต บ่แม่นตั้งเว้าได้ห้าโตอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันก็มันมีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะเพิ่นก็เฮ็ดนะให้มันสมดุลกันอยู่ มันมีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึง
แล้วอย่างก็
หึ
สองมืออย่างเขา
อืม เอาอยู่บ่
เบิดแล้ว มันก็
ปองน้อยๆมันก็หลายเนาะหกตัวว่าซั่นเนาะ
เกี่ยว
คำใหญ่ๆเลย มันก็บ่ใหญ่ดอกซ้ำนี่ อืม พอแล้ว อิ่มแล้ว กินข้าวบ่หลาย ตื้นตันแฮง
ดีใจป่ะ
ดีใจ
อืม บ่คิดว่าที่มีมื้อนี้เนาะ
คิดว่า พันคนมันบ่แม่นน้อยเด้พันคนน่ะ
แล้วคนอื่นอาจสิบ่บ่หลายเนาะ
เออสำหรับคนอื่นอาจสิอาจสิว่าบ่หลายอาจสิว่านั่นแต่ที่เด่นมาเฮ็ดมานี่
โอ้โด
พันคนมันบ่ได้น้อยมันหลายหลายแบบ มันเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าเออแบบ
มีกำลังใจขึ้นเนาะ
เออมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี่แหละสิ่งสำคัญก็คือ ที่เด่นก็คือเว้าเคยเว้านั่นแหละเนาะกำลังใจนี่มันเป็นสิ่งสำคัญ อ่าการให้กำลังใจคนก็คือกันนะอ่ามื้อนี้ที่เด่นก็ได้ซื้อปลากระป๋องบ่าวเตียงคือเก่าให้กำลังใจเพิ่นอุดหนุนสินค้าเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้อง อ่า ก็คือเคยเว้ากับพี่กับน้องนั่นแหละเนาะ อ่าก่อนที่เด่นสิมาเฮ็ด YouTube นี่ก็เคยไปปรึกษาเพิ่นอยู่ <coughs> แต่ว่า พอมามื้อนี้เฮามีคนติดตามเนาะมีเอฟ
นั่นแหละ
ซี พ่อแม่พี่น้องเพิ่นติดตามมาฮอดพันคน เฮาก็มีกำลังใจเฮ็ดเด้แม่นล่ะวะ
นะ
บ่แม่นว่าเฮ็ดมาเป็นปีบ่มีคนติดตามเนาะมันก็บ่อยากเฮ็ดแน่เนอะ เฮ็ดไปมันก็บ่มีคนเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
นั่นแหละ
มันบ่มีอันอ่า เอฟ ซี ก็ต้องมี เอฟ ซี นะมันก็เฮาก็มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป เว้าหลายกินข้าวก่อนเนาะ
อืม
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 ให้มันก็โอเคแล้ว เอาอีกบ่
พอถึงแล้ว
อันนี้ยกให้เลยเด้อ
อืม
ข่อยข่อยบ่เอาแม่นบ่เอา
ค่อยๆป่ะ โอ้ย
เอาเอาไว้ให้น้องชายเด้อ
โดยโดยโดย
อันนี้อันนี้ปองนี่เปิดแล้วอืม อันนี้ซื้อซื้อมาตอน
โอเคโอเค
อัน หนึ่งอันปองละเท่าไหร่วะ ปองละ เก้าพันกีบ
บ่
อืม ปองละเก้าพันกีบให้น้องชายเลยปลากระป๋องบ่เตียงทองเออปลานี่เด้อ
อืม ข้างกันแล้ว
บ่ได้เอาไว้กิน
โดย
อืม ไปซ้ำนี่อิ่มแล้วมื้อนี้
อิ่มกัน <laughs> อิ่มกันก็อืม
เอาไว้ เอาไว้ให้เจ้ากิน
กินมันเบิดเสียดาย
อืมกินให้หมดโลด
อืม
อันนี้ก็ให้น้องชายมันซะ
เบิดเลย
หมดเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
เอาหมดก็หมดเอา
อืมแซ่บว่ามึง
แซ่บบ่
เขาเขานั่นมา
อ่า แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
มื้อนี้ ตั้งใจว่าสิมากินข้าวหน้าน้องไส้กะอันนี้ซื้อมาฝากเพิ่นเด้นี่นะบ่ได้ว่าซื้อมากินดอก ก็ที่แรกนะนะตั้งใจนะซื้อมาฝากน้องไส้ก็ดีใจที่ว่ามีอ่า เอฟ ซี เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน Subscribe เนาะมื้อนี้เนาะ ก็ซื้อมาฝากน้องไส้ก็ <coughs> พอดีว่ามาแล้วบ่มีหยังกินก็ได้เปิดกินซะเปิดกินก่อนเลย แล้วก็จงไว้ให้เพิ่นสี่กระป๋องเนาะ นี่สี่สี่ป๋อง
ไม่นานจะออกมากินนั่นกุ้งก็ได้
อืม อืม อืมมื้อหน้าสิออกมากินข้าวกินน้ำน้ำน้องน้องไส้
เดี๋ยวคอยสี คอยช้อนกุ้งนะให้กิน
แม่น แต่ว่า มื้อนี้ก็ คือสิอิ่มอยู่เด้กินข้าวกินน้ำ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเนาะ ที่เด่นก็ <coughs> โดนๆเพื่อสิได้หยุดเวียกหยุดงานบ่ค่อยได้ไปทางใดแต่ละมื้อก็สู้กับหน้าเวียกหน้างานพ่อแม่พี่น้องอ่าหลายผู้หลายคนเพิ่นก็เห็นในคลิปเอาที่เด่นก็สิเอาลงแต่มุมเก่ามุมเดิมเนาะมื้อนี้ก็ออกมาให้มาหน้า <coughs> มื้อนี้ถ้าว่าบ่มีพ่อแม่พี่น้อง อ่าก็ที่เด่นก็คือสิบ่ได้ออกมาเนาะเพราะว่าก็ดีใจแฮงที่มีอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนและเพิ่นกดติดตามที่เด่นเด้ อ่าเพิ่นกดติดตามฮอด หนึ่งพัน ตอนแรกก็เห็นได้คนเบิ่งเนาะคนเบิ่งก็เบิ่งก็ ก็หลายอยู่ก็พอสมควรแต่ว่า
ติดตามสองสามร้อยเนาะ
แม่นผู้ติดตามก็เริ่มขึ้นมาแต่ละมื้อแต่ละมื้อที่เด่นก็อ่าภาวนาอยากให้ฮอด
ก็
หนึ่งพัน เพราะว่า บ่ฮู้บ่ฮู้มันอ่าเบื้องลึกปานใดเกี่ยวกับ YouTube เนาะก็มีแต่อ่าถามผู้เพิ่นฮู้ก็คืออ่าหมู่ครูอยู่ในบ้านผู้เพิ่นเฮ็ด อ่า YouTube เกี่ยวกับอ่ายูทูบเบอร์ซอยเหลือต่างๆนั่นแหละที่เด่นก็เลยถามเพิ่นอยู่อ่าเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้อ่ามันสิดีบ่สิโอเคบ่เนาะที่เด่นก็มา อ่าเฮ็ดลองเบิ่ง พี่น้องเลยเฮ็ดลองเบิ่งอยากได้อยากมี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นำเพิ่นแน่เนาะ เอามื้อนี้ก็ที่เด่นก็สิได้ขออ่าลาพี่ลาน้องอ่าไว้เพียงส่ำนี้เนาะมื้อหน้ามื้อรุ่นจังมาพบมาพ้อกับที่เด่นอ่าจังใดเป็นจังใดจังใดก็ขอฝากเป็นกำลังใจอ่าให้ที่เด่นแหน่มื้อนี้ก็ที่เด่นก็ ออกมา หน้าน้องชายเปลี่ยนบรรยากาศ อ่าบรรยากาศข้างนอกอากาศข้างนอกก็เป็นสีแดดๆแน่นี่คือบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะตอนบ่ายๆประมาณบ่ายสองโมง อ่า บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแดดโอ้ว่าซั่น มองนี่ เบิ่งแน่เป็นอ่าไฟขี่กระป๋อมเลยยิบๆเลยเนี่ยบ่ต้น โอ้ อันนี้โฮมใหม่โฮมเนาะ อันนี้ที่เด่นก็อยู่ในโฮมใหม่นี่แหละโฮมใหม่โฮมตอกพี่น้องเอ้ยมาอยู่ เพียง รอบๆอ่า ทงไห้ทงหน้าน้องทรายกว้างหน้าน้องทรายที่เด่น กะสิพาพี่พาน้องย่างเลาะเบิ่งแน่เนาะกะสิได้อ่าลาพี่ลาน้องอ่าจบคลิปเพียงซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยกะเป็นจังใดจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจอ่ากดไลค์กดแชร์ให้ที่เด่นแน่อ่าช่วงนี้ก็อย่าเฝ้าเบื่อๆกันเด้อบ่ได้ไปทางใดบ่ได้ออกทางนอกทางนอกเนาะก็ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่กดติดตามให้กำลังใจที่เด่นอ่ามื้อนี้ก็ที่เด่นก็ขอสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อ สบายดี